สวัสดีครับ วันนี้เราจะชวนไปทำความรู้จักอำเภอโขงเจียมที่อุบลราชธานีกันครับ หลายคนอาจจะนึกถึงแค่ว่าเป็นจุดตะวันออกสุดได้เห็นพระอาทิตย์ก่อนใคร หรือตรงที่แม่น้ำสองสีมาเจอกัน
ใช่ค่ะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยโขงเจียมมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องเก่าแก่ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็ธรรมชาติสวย
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองมาคุยกันให้ลึกขึ้น ชวนมองโขงเจียมในหลาย ๆ มุม ตั้งแต่ชื่อเลย ไปจนถึงเรื่องคน เรื่องกิน เรื่องเที่ยว แล้วก็มีกิจกรรมน่าสนุกอย่างงานวิ่งริมโขงด้วย เผื่อใครฟังแล้วอยากจะลงไปสัมผัสเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบแวะไปแป๊บ ๆ แล้วกลับ
ๆ ดีเลยค่ะ
เริ่มกันที่ชื่อก่อนเลย โขงเจียม ฟังดูยังไงก็ต้องเกี่ยวกับแม่น้ำโขงแน่ ๆ ใช่ไหมครับ
นั่นสิคะ ตอนแรกก็คิดแบบนั้น แต่พอไปดูข้อมูลจริง ๆ แล้วมันอาจจะซับซ้อนกว่านั้นนิดนึงค่ะ มีคนสันนิษฐานว่า โขงในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงแม่น้ำโขงเสมอไป แต่อาจจะหมายถึงโขงหรือหัวหน้าฝูงช้าง
อ๋อโขงช้างเหรอครับ
ใช่ค่ะ ส่วนคำว่าเจียมเนี่ยก็อาจจะเพี้ยนมาจากคำโบราณว่าเจียง ที่แปลว่าสวยหรือช้างก็ได้นะคะ พอรวมกันโขงเจียมก็อาจจะแปลว่า เมืองที่มีช้างเยอะเป็นโขงใหญ่ หรือเมืองที่ต้องส่งสวยช้างอะไรทำนองนั้น
โห ฟังดูย้อนยุคไปเลยนะครับ สะท้อนภาพอดีตได้ดีเลย
ค่ะ มันก็เป็นการตีความที่น่าสนใจดีนะคะ ส่วนในทางประวัติศาสตร์การปกครองเนี่ย พื้นที่ตรงนี้จริง ๆ เคยเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอโขงเจียมเดิม ซึ่งตอนนี้คืออำเภอศรีเมืองใหม่
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ จนปีพศ 2500 เขาก็แยกบางตำบลออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอบ้านด่านก่อน และพอปี 2502 ก็ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอ แล้วถึงจะเปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นอำเภอโขงเจียมอีกทีตอนปี 2514 นะคะ พร้อมๆ กับที่อำเภอโขงเจียมเดิมเขาเปลี่ยนชื่อเป็นศรีเมืองใหม่ไป ก็มีการปรับเปลี่ยนกันไป
อ๋อ ครับครับ มีการสลับปรับเปลี่ยนชื่อกันไปมา เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอพูดถึงประวัติศาสตร์ ก็น่าจะโยงไปถึงความสัมพันธ์กับฝั่งลาวได้เลย เพราะอยู่ติดกันนิดเดียวเอง มีแค่แม่น้ำโขงกั้น
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก อัตลักษณ์วัฒนธรรมร่วมแบบไทยลาวในแถบลุ่มแม่น้ำโขงนี่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ คือถ้ามองภาพใหญ่เนี่ย คนอีสานกับคนลาวก็มีรากเหง้าบรรพบุรุษร่วมกันมานาน
ครับ ภาษาก็คล้ายกันมาก
ใช่ค่ะ ภาษาถิ่นอีสานกับภาษาลาวนี่ใกล้กันมาก ฟังกันรู้เรื่องสบายๆเลย แล้วก็ยังมีเรื่องวรรณกรรม อย่างพวกคัมภีร์ใบลาน นิทานพื้นบ้านต่างๆ ความเชื่อทางศาสนาทั้งพุทธ พราหมณ์หรือแม้แต่ความเชื่อดั้งเดิมเรื่องผีเรื่องบรรพบุรุษ ก็มีรากฐานคล้ายๆกัน
รวมถึงพวกประเพณีต่างๆ ด้วยใช่ไหมครับ อย่างฮีต12 คอง 14 อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะฮีต12 คอง 14 หรือจารีตประเพณี 12 เดือนกับข้อควรปฏิบัติ 14 ข้อเนี่ย เป็นเหมือนแนวทางการใช้ชีวิตที่ยึดถือกันทั้งสองฝั่งโขงเลย ทั้งหมดนี้มันมาจากประวัติศาสตร์ร่วมกันตั้งแต่สมัยอาณาจักรล้านช้างนู่นเลยค่ะ แล้วก็มีการอพยพย้ายถิ่นฐานของคนข้ามไปข้ามมาตลอด มันก็เลยหล่อหลอมให้เกิดเป็นวัฒนธรรมร่วมที่ฝังรากลึกมากๆ
แสดงว่าถึงจะมีเส้นเขตแดนกั้นประเทศชัดเจน แต่ในชีวิตจริง วัฒนธรรมจริง ๆ คนอุบลกับคนจำปาสักฝั่งลาว ก็ยังไปมาหาสู่แลกเปลี่ยนกันตลอด
ตลอดเลยค่ะ ความสัมพันธ์ตรงนี้แน่นแฟ้นมาก มีทั้งเรื่องค้าขาย การไปเยี่ยมเยียนกัน เครือญาติก็เยอะ วัฒนธรรมมันไหลเวียนข้ามกันไปมาอยู่แล้วค่ะ ถึงการปกครองจะแบ่งแต่สายใยทางชาติพันธุ์วัฒนธรรม มันตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะ ของพื้นที่ชายแดนแบบนี้
ครับ น่าสนใจมากครับ จากเรื่องวัฒนธรรมที่เข้มข้นแบบนี้ เราขยับมาดูอีกเสน่ห์ที่โดดเด่นไม่แพ้กันของโขงเจียมดีกว่า คือเรื่องธรรมชาติ ที่นี่ก็มีอะไรให้ว้าวเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ที่หลายคนปักหมุดไว้เลยว่า เป็นจุดตะวันออกสุดของไทย แต่เหมือนจะมีเกร็ดเล็ก ๆ เรื่องนี้อยู่นิดหน่อย
อ๋อใช่ค่ะ เรื่องจุดตะวันออกสุดคือผาแต้มเนี่ย ถ้าดูตามตำแหน่งภูมิศาสตร์บนแผนที่ ก็ถือเป็นจุดบนบกที่อยู่ทางตะวันออกสุดของไทยจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่แกนโลกเรามันเอียงๆนิดนึงอะค่ะ
ครับ
ราธิวาสก่อนนิดนึง เป็นเรื่องทางดาราศาสตร์นิดหน่อยค่ะ แต่ถึงยังไงก็ตาม ผาแต้มก็ยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยมากๆ แล้วก็มีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์มากๆอยู่ดีนะคะ
เข้าใจครับ แต่ที่ผาแต้มนี่ไม่ใช่แค่ไปยืนดูพระอาทิตย์ขึ้นเฉยๆนะครับ ได้ยินว่ามีของดีซ่อนอยู่ เป็นภาพเขียนสีโบราณอายุแบบ โอ้โห หลายพันปีเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญมาก ๆ เลย ภาพเขียนสีที่ผาแต้มเนี่ยอายุประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ปีเลยนะคะ ถือเป็นกลุ่มภาพเขียนสีบนหน้าผาที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ มีภาพมากกว่า 300 ภาพเรียงกันยาวเป็น 180 เมตรเลย สิ่งที่มันน่าทึ่งคือ ภาพพวกนี้มันเหมือนกับหน้าต่างให้เรามองย้อนกลับไปดูชีวิตคนยุคนั้นได้เลยค่ะ
ในภาพมีอะไรบ้างครับ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
เตา แล้วก็มีภาพเครื่องมือทำมาหากิน โดยเฉพาะเครื่องมือดักปลาเนี่ย บางอันหน้าตาคล้ายๆ กับที่ชาวบ้านริมโขงเพิ่งจะเลิกใช้ไปไม่นานนี้เองนะคะ
จริงเหรอครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ มันทำให้เห็นว่าภูมิปัญญาบางอย่างมันสืบทอดกันมานานมากๆ นอกจากนั้นก็มีภาพคนในท่าทางต่างๆ มีภาพฝ่ามือ มีลายเส้นเรขาคณิตแปลกๆ ที่เราก็ไม่รู้ความหมายแน่ชัด มีภาพการล่าสัตว์ เหมือนเป็นบันทึกชีวิต ความเชื่อพิธีกรรมของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ในแถบลุ่มน้ำโขงเลยค่ะ มันบอกเราว่าแถวนี้มีคนอยู่ มีอารยธรรมมานานมากแล้วจริง ๆ
อื้อหือฟังแล้วขนลุกเลยครับ เหมือนได้ย้อนเวลาไปจริง ๆ แล้วนอกจากภาพเขียนสีนี่ผาแต้มยังมีอะไรอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ยังมีอีกค่ะ อย่างเสาเฉลียง อันนี้ก็ดัง เป็นหินทรายที่โดนลมฝนกัดเซาะจนเป็นรูปเหมือนเห็ดดอกใหญ่ ๆ นะคะ สวยแปลกตาดี มีอยู่หลายจุดในอุทยานเลย
ครับครับ เคยเห็นรูปอยู่ครับ
เราก็มีน้ำตกสวยๆ อย่างน้ำตกสร้อยสว่าง อันนี้จะค่อนข้างสูงหน่อย กับอีกที่ที่คนชอบไปคือน้ำตกแสงจันทร์ หรือที่เรียกกันว่าน้ำตกลงรูนะคะ
น้ำตกลงรู ทำไมชื่อแปลกจังครับ
เพราะว่าสายน้ำมันไม่ได้ไหลจากหน้าผาลงมาตรงๆ แต่มันไหลผ่านรูหินลงมาด้านล่างค่ะ เป็นภาพที่แบบแปลกตาดีแล้วก็สวยด้วยค่ะ อีกจุดที่คนนิยมไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกันก็คือผาชนะดาย อันนี้ก็จะเห็นวิวอีกมุมหนึ่ง
แล้วน้ำตกพวกนี้มีน้ำให้ดูตลอดปีไหมครับ หรือว่าต้องไปช่วงไหน
น้ำตกจะมีน้ำเยอะช่วงหน้าฝน ไปจนถึงต้นต้นหนาวค่ะ ก็ประมาณเดือนมิถุนาถึงธันวาคม แต่ว่ามีอีกอย่างที่พิเศษมาก คือช่วงปลายฝนต้นหนาว ประมาณพฤศจิกาถึงกุมภาพันธ์ แถวลานหินใกล้ๆน้ำตกสร้อยสวรรค์นะคะ
ครับ
จะมีทุ่งดอกไม้ป่าเล็กๆ ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นดอกไม้จิ๋วๆ น่ารักมาก มีทั้งดอกดุสิตาสีม่วงน้ำเงินสร้อยสุวรรณาสีเหลือง แล้วก็มีพวกต้นหยาดน้ำค้างหม้อข้าวหม้อแกงลิง พืชกินแมลงเล็กๆ ขึ้นอยู่ด้วย กลายเป็นระบบนิเวศแบบพื้นที่ชุ่มน้ำบนลานหิน ซึ่งหาดูไม่ง่ายนะคะ
โห ธรรมชาติสมบูรณ์มากเลยครับเนี่ย และอีกไฮไลท์หนึ่งที่เวลาพูดถึงโขงเจียม คนจะนึกถึงกันเยอะมาก ก็คือปรากฏการณ์แม่น้ำสองสี
อ๋อ ใช่เลยค่ะ แม่น้ำสองสีตรงจุดที่แม่น้ำมูลไหลมาเจอกับแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะ ใกล้ๆตัวอำเภอโขงเจียมนี่แหละ เราจะเห็นเลยว่าสีน้ำมันต่างกันค่อนข้างชัด
มันต่างกันยังไงนะครับ
ปกติแม่น้ำมูลน้ำจะใสกว่า สีจะออกฟ้าๆหรือเขียวๆหน่อย ส่วนแม่น้ำโขงเนี่ยตะกอนจะเยอะกว่า สีก็จะออกน้ำตาลแดงขุ่นกว่านะคะ พอสองสายมาเจอกัน มันยังไม่ผสมกันทันที ก็เลยเห็นเป็นสองสีตัดกันสวยดีค่ะ
เหมือนเคยเห็นเขาเทียบกับที่อื่นในโลกด้วยใช่ไหมครับ ที่บราซิลหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ มีคนเทียบกับตรงแม่น้ำริโอเนโกรที่น้ำสีดำๆ มาเจอกับแม่น้ำโซลิมอยส์ที่น้ำสีเหมือนโคลน ในบราซิลหลักการคล้ายๆกันค่ะ คือความต่างของตะกอนกับคุณสมบัติของน้ำ แต่ที่โขงเจียมก็สวยในแบบของเขานะคะ มีจุดให้ชมวิวบนฝั่ง หรือจะเช่าเรือหางยาวออกไปดูใกล้ๆ ก็ได้บรรยากาศดี โดยเฉพาะช่วงหลังหน้าฝนใหม่ๆ สีจะตัดกันชัดเป็นพิเศษเลย
อ๋อครับ แล้วถ้าแถวจุดชมวิวมีวัดสวยๆให้แวะด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ ใกล้ๆกันก็มีวัดโขงเจียมให้ไปไหว้พระ แล้วก็มีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ อันนี้จะเด่นตรงที่มีพระอุโบสถสีขาวสะอาดตาเลยค่ะ ตัดกับเจดีย์สีมหาโพธิ์สีทองอร่าม ที่เขาจำลองแบบมาจากพุทธคยา ตั้งอยู่บนเนินสูง เห็นวิวแม่น้ำโขงสวยเลยค่ะ
โอ้โห ครบเครื่องจริง ๆ ครับ ทั้งประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ วัฒนธรรม ทีนี้ถ้าเราอยากจะลองไปสัมผัสวิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมท้องถิ่นให้มันลึกซึ้งขึ้นไปอีก มีอะไรแนะนำมั่งครับ เหมือนเคยได้ยินว่ามีงานเทศกาลอะไรน่าสนใจด้วย
ใช่ค่ะ การได้ลองไปคลุกคลีสัมผัสวิถีชีวิตจริง ๆ นี้เป็นอีกเสน่ห์เลยนะคะ อย่างเมื่อเร็วๆนี้ช่วงเมษาปี 68 ก็เพิ่งมีงานโขงเจียมถักทอศิลป์กินริมโขง ที่จัดตรงลานชมจันทร์ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ คือเขาเอาของดีในชุมชนมาโชว์มาขายกัน
ของดีนี่หมายถึงอะไรบ้างครับ
ก็พวกงานหัตถกรรม อย่างผ้าทอพื้นเมืองของบ้านกลุ่ม ลายสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ หรือพวกเครื่องจักสานฝีมือดีๆ จากบ้านท่าลง แล้วก็แน่นอนเรื่องอาหารการกินพื้นบ้านอร่อยๆ คือเป็นการเอาสิ่งที่เรียกว่าทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยแหละค่ะ มาต่อยอดสร้างมูลค่า
อ่า เชื่อมโยงกับเรื่องอัตลักษณ์วัฒนธรรมที่เราคุยกันตอนแรกเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าพูดถึงโขงเจียมเนี่ย จะไม่พูดเรื่องอาหารนี่ไม่ได้เลย โดยเฉพาะปลาแม่น้ำโขง สดอร่อยมาก มีปลาเยอะแยะเลยค่ะ ปลาคัง ปลาบึก ปลาเนื้ออ่อน
แล้วเมนูไหนที่แบบไปแล้วห้ามพลาดเลยครับ
ถ้าเด็ดๆเลยนะคะ ต้องลองต้มยำปลาคังค่ะ ที่พิเศษคือเขานิยมใส่ผักแขยงลงไปด้วย
ผักขยง ชื่อแปลกดีครับ มันคือผักอะไร กลิ่นเป็นยังไงครับ
อ๋อ ผักแขยงเป็นผักพื้นบ้านของอีสานค่ะ กลิ่นมันจะหอมๆ ฉุนๆ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย ออกแนวสดชื่น ปนเผ็ดนิดๆค่ะ ใส่ในต้มยำปลานี้เข้ากันมากเลย ช่วยดับคาวปลา แล้วก็เพิ่มความหอมอร่อยมาก
น่าลองครับ นอกจากต้มยำแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ๆ มีค่ะ ก็มีลาบปลาคัง ปลาเนื้ออ่อนทอดกรอบๆ ปลาส้มทอดก็อร่อยนะคะ หรือถ้าชอบแนวปิ้งย่างก็มีกุ้งแม่น้ำเผาตัวโตๆ ปลาเผาเกลือสดๆ จากแม่น้ำเลย แล้วก็ยังมีพวกแกงพื้นบ้าน แกงหน่อไม้ แกงเห็ดต่างๆ ถ้าไปถูกช่วงต้นปี อาจจะโชคดีได้กินต้มยำไข่มดแดงรสแซ่บด้วยนะคะ
โห ฝาฝูเลยครับเนี่ย มีร้านแนะนำไหมครับ เผื่อใครอยากไปตามรอย
มีร้านอาหารบรรยากาศดีๆ ริมแม่น้ำโขงให้เลือกหลายร้านเลยค่ะ อย่างร้านจันดารา หรือร้านครัวบ้านกุ้งอะไรแบบนี้ค่ะ ได้นั่งกินข้าวอร่อยๆไป ดูวิวแม่น้ำโขงไป ฟินมากค่ะ
ครับครับ
นอกจากอาหารแล้วเนี่ย บางทีอาจจะได้ฟังหมอลำ หรือดูการแสดงพื้นบ้านด้วยนะคะ ก็เป็นอีกสีสันที่สะท้อนความเป็นอีสาน ความมีชีวิตชีวาของวัฒนธรรมโขงเจียมได้ดี ซึ่งเรื่องพวกนี้แหละค่ะที่เป็นทุนทางวัฒนธรรมที่สำคัญมากๆ แล้วก็มีโครงการวิจัยจากมออุบล เข้ามาช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ ทั้งเรื่องการจัดงาน แล้วก็ศึกษาว่าจะพัฒนาต่อยอดของดีเหล่านี้ ให้มันช่วยเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนได้ยังไง
ยอดเยี่ยมเลยครับ เหมือนการเที่ยวที่ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความสนุก แล้วก็ได้ช่วยสนับสนุนชุมชนไปในตัวด้วย แล้วสำหรับคนรักสุขภาพหรือครอบครัวที่อยากหากิจกรรมทำร่วมกันสนุกๆ เหมือนจะมีงานวิ่งที่น่าสนใจมากที่โขงเจียมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมวิ่งโขงเจียม 21 นี้เป็นอีกวิธีที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่จะได้สัมผัสความงามแล้วก็เสน่ห์ของโขงเจียมในแบบที่ได้ขยับร่างกายด้วย ครั้งต่อไปเขากำหนดจัดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ ซึ่งอากาศกำลังดีเลย ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป
จุดเด่นของงานวิ่งนี้คืออะไรครับ
หลักๆเลยคือเส้นทางวิ่งค่ะ สวยมากจริงๆ
วิ่งไปทางไหนบ้างครับ
คือนักวิ่งจะได้วิ่งเรียบไปตามริมฝั่งแม่น้ำมูลแล้วก็แม่น้ำโขงเลยค่ะ ผ่านจุดชมวิวแม่น้ำสองสีที่เราคุยกันเมื่อกี้ด้วย แล้วก็ผ่านหมู่บ้านริมน้ำได้เห็นบรรยากาศจริง ๆ อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เหมือนได้ออกกำลังกายไปพร้อมๆ กับเที่ยวชมธรรมชาติวัฒนธรรมไปด้วยกันเลย
ฟังดูดีมากครับ แล้วมีระยะทางให้เลือกเยอะไหมครับ เผื่อบางคนอาจจะไม่ได้ฟิตขนาดนั้น
มีให้เลือก 3 ระยะค่ะ ก็คือมี Half Marathon 21 กิโลเมตร อันนี้สำหรับสายจริงจังหน่อย แล้วก็มีมินิมาราธอน 10 กิโลเมตร อันนี้ก็กำลังดี ได้เหงื่อได้ชมวิวสวยๆ แล้วก็มี fun run 5 กิโลเมตรค่ะสำหรับมือใหม่หรือว่าใครอยากมาวิ่งสนุกๆ กับเพื่อนกับครอบครัวก็ได้
จุดสตาร์ทอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ลานชมจันทร์ค่ะ ตรงหน้าสภ.โขงเจียมเลยหาง่ายค่ะ เป้าหมายของงานนี้นอกจากจะส่งเสริมให้คนมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วย แล้วก็อยากให้นักวิ่งได้ประสบการณ์ดีๆ กลับไปประทับใจโขงเจียมนะคะ
ครับ ดูเป็นงานวิ่งที่น่าไปมากๆเลย ทั้งเส้นทางบรรยากาศ มีอะไรพิเศษอย่างอื่นอีกไหมครับ เกี่ยวกับงานนี้
มีค่ะ ยังเหรียญรางวัลที่ระลึกสำหรับคนที่วิ่งเข้าเส้นชัยทุกระยะเลยนะคะ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากความสวยงามของแม่น้ำสองสีเลย ส่วนถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะก็ออกแบบจำลองมาจากเสาเฉลียงที่เป็นแลนด์มาร์คของผาแต้มนั่นแหละค่ะ
โอ้โห เก๋มากเลยครับ
ค่ะ ถือเป็นของที่ระลึกที่มีความหมายเชื่อมโยงกับโขงเจียมมากๆ แล้วก็ยังมีเสื้อดีไซน์พิเศษให้นักวิ่งที่ทำเวลาได้ดีด้วยนะคะ ในระยะ 21 โล ถ้าวิ่งต่ำกว่า 2 ชั่วโมงหรือ sub 2 เนี่ย ได้เสื้อพิเศษไปเลย ส่วนระยะ 10 โลก็ให้100คนแรกค่ะ
อืม
แล้วที่น่ารักมากคือเขามีสิทธิพิเศษให้ผู้สูงอายุด้วยนะคะ ใครอายุ 70 ปีขึ้นไป สมัครวิ่งฟรีได้เลยค่ะ เหมือนอยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมจริง ๆ
โห ดีจังเลยครับ เป็นงานที่ดูใส่ใจรายละเอียดแล้วก็ดูอบอุ่นเป็นกันเองมาก
ใช่ค่ะ บรรยากาศงานวิ่งต่างจังหวัดแบบนี้ส่วนใหญ่จะอบอุ่นเป็นกันเองได้สัมผัสชุมชนจริง ๆ ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ การรับสมัครน่าจะเปิดประมาณวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ส่วนเรื่องรับอุปกรณ์วิ่ง ก็จะมีให้รับทั้งในตัวเมืองอุบล แล้วก็ที่โขงเจียมเลยก่อนวันวิ่ง เพื่อความสะดวกของนักวิ่งค่ะ
ครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกกิจกรรมไฮไลท์เลยที่ช่วยเติมเต็มประสบการณ์การมาเที่ยวโขงเจียมให้มันสมบูรณ์ขึ้นไปอีก เหมาะทั้งกับนักวิ่งที่อยากลองสนามใหม่ๆสวยๆ หรือครอบครัวที่อยากหากิจกรรมดีๆทำร่วมกัน ได้สุขภาพ ได้ใช้เวลาดีๆ ท่ามกลางธรรมชาติสวยๆด้วย
ใช่เลยค่ะ
เอาละครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ โอ้โห เยอะมาก ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ที่มาของชื่อ ภาพเขียนสีโบราณอายุนับพันปีที่ผาแต้ม ธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งอุทยาน ทั้งแม่น้ำสองสี วัฒนธรรมไทยลาวที่มีชีวิตชีวา อาหารการกินที่น่าอร่อย ไปจนถึงกิจกรรมวิ่งที่ชวนให้ไปสัมผัสบรรยากาศริมโขงจริง ๆ ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับโขงเจียมครับ
มันบอกว่าโขงเจียมไม่ใช่แค่ทางผ่าน หรือแค่จุดแวะถ่ายรูปสวยๆ ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ไปนะคะ แต่มันเป็นพื้นที่ที่มีความลึกซึ้ง มีเรื่องราวซ่อนอยู่เยอะมาก ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็ธรรมชาติที่มันรอให้เราไปค้นพบ ไปทำความเข้าใจจริง ๆ การมาเที่ยวที่นี่ก็เลยเหมือนเป็นการเดินทางที่ให้ประสบการณ์ที่มันหลายๆ มิติ มากกว่าแค่การมาพักผ่อนเฉยๆนะคะ
เป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่ามากๆจริง ๆ นะครับ
ถามชวนให้คิดต่อนิดนึงนะคะว่า จากที่เราเห็นความเชื่อมโยงที่มันแน่นแฟ้นมากๆของคนของวัฒนธรรม ข้ามแม่น้ำโขงไปมาแบบนี้ การที่เราในฐานะคนเดินทางหรือคนที่มาเที่ยว ได้เข้าไปสัมผัส เรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องราวของโขงเจียมในวันนี้เนี่ย มันจะช่วยส่งเสริมความเข้าใจที่ดีในมรดกร่วมกัน หรือช่วยกระชับความสัมพันธ์ของผู้คนในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงแห่งนี้ ให้มันดีขึ้นแน่นแฟ้นขึ้นได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ บางทีการเดินทางของเรามันอาจจะมีความหมายที่ไปได้ไกลกว่าแค่การท่องเที่ยวส่วนตัวของเราก็ได้นะคะ ก็อยากจะชวนให้ลงไปค้นหาคำตอบ หรือไปค้นหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ที่โขงเจียมด้วยตัวเองดูค่ะ เชื่อว่าจะได้อะไรดีๆ กลับไปแน่นอนค่ะ